เอ้ย
โอ้นะครับดิ้นแล้วครับพี่น้องดิ้นแล้วโอ้
เออ
ผู้หนาโอบเกลืออย่างดีเลยคุณนะ
โอ้เกลือพ่อม
เป็นปลาเผาเลย
ยังมาท่านได้เห็นป่าในครับพี่น้องป่าในนะครับ ป่าในมีนะครับเพิ่นว่าอยู่นี่มีนะครับป่าใน สำคัญว่ามันจะถือแหบ่นะครับ โอ้โห
เอ้ยเขาก็ถึงเหรอบัดนี้
โอ้ติดลบนะครับอากาศติดลบนะครับนี่พี่น้อง
เออผมมีญาติ
เสี้ยนนครพนมพลเอาขึ้นมาเลยนะครับลวกหนาเลยนะครับสองตัวนะครับ เป็นคู่เลยนะครับผลบอย่อมนะครับพ้นลงไปแล้วพี่น้อง ขอนแก่นบอย่อมครับขอนแก่น
โอ้น้ำดอกมามากินปลาย่าง
เขามีคอนเทนต์นี่นี่
มาเด้อพี่น้องเด้
เออ หาบอกตัวที่กูจะได้ลูกก็ต้องมีพ่อมีแม่เลย
ครับครับครับ โอ้ยอยู่ใส่ติโอ้ยไอ้เรากำลังกินไอ้ปิ้งปลาอยู่นี่มาน้ำกันไอ้มากินปิ้งปลาน้ำกันครับ
ลงมาได้ตรงนี้เอาได้แล้วปาดกระเทวเลยเออมันดูแห้งมันเลย แข็งเลยเลย แข็งเลย
นะครับ นี่ถ้าเกลือเอ้าเบิ้ง
น่าเกลือ
นี่ นี่ถ้าเกลือแบบ สดๆเลยเนี่ยเนี่ย
เอา จุ่มเลยเนี่ย
ลองจูมึง
โอ้ย
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาวางเลยเออ
เด็กย่าง
นี่
น่าเกลือ
นี่ ตรงแท้มันโอ้ยขาวเจ้าภาพ
เอามันถึงทางมาเลยเลยจ้ะ
เฮ้ยถือข้างมาเบิ้งเบิ้งทางเด้อในย่างน่ะ เอามาถึงปิ้งมาได้ดิ
แมน
เอาถึงแล้ว
เห็นไหม
เอาย่างย่างย่าง ย่าง
เอ๊ะ พอเมียก่อนเลยปล่อยกันยังมาพูดไหม ได้หมดกันได้หมดแล้ว
ย่านย่านถึงนอกมา ไปบอกกันนอกไปเลย
โอ้ยเอาของเล่นไรเอาไล่ไล่ที่ไปก่อน
เอาไปซื้อย่างผมก่อนย่างเรื่องความคนไหม
ฟังใครกันแล้ว
เฮ้ยไปที่มาจากไหนกันซ้ำเนี่ย
เอามาได้กับคนอยู่
มันหนาวมันหนาวมันกินลมกินขากินลมเนาะ กินลมจังไหนคุณเลยอยู่กลางน้ำเนี่ย อยู่กลางน้ำมันคือที่นี่กลับไปบอกว่างานนี้ คุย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 นี่นี่ เออเออ ไหน ครับสีตรงข้ามนี่สีตรงข้าม นี่นครพนม โอ้ย คนแก่นเนี่ย เรื่องนี้ผมอ่ะเออเออครับอ่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ
ลงไปเอาจังหวัดเนี่ยเลยเนาะ
เอ
เป็นยังไงครับพี่น้องรุ่นช่วยกันครับพี่น้อง นั่นนะครับ
แก้มมาเตี๋ย
นั่นนะครับนั่นนะครับ สองสามโอ้ยนะครับพี่น้อง
เต็มคาราเบล
โอ้โหนะครับ มันไปอยู่มุมพุ่นนะครับป่านะครับพี่น้องนะ
โอ้ย
สิบสองแต้ม
ตัวพอดีเหรอสิบสองอ่ะ
ปาดโถ
เป็นโหลเป็นโหล
บาทละโหลผมตัวเนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยโหลหนึ่งนะครับ
เอามุมนั้นเนี่ย
กับมุมเก่านะครับมุมเดิม นี่โอ้ยสีจอมครับ สีจอมครับ บัด นะครับน้ำก็ไหลลงมาตลอดนะครับพี่น้อง มารุ่นครับพี่น้องรุ่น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 อืม รุ่นกันครับรุ่นกันครับ เป็นทั้งไหนครับพี่น้องเป็นทั้งไหน
เอ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
โอ้นะครับดิ้นแล้วครับพี่น้องดิ้นแล้วโอ้นะครับ
โอ้โหก็
โอ้แม่บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องสองนะครับ
ผมว่ามันอยู่มุมนั่นเนี่ย
สองนะครับ
พอบ้านบ้านหนีมันอยู่มุมนั่นแหละมันไม่ไปไหนแล้วตอนนี้
บ่ไปใส่นะครับป่านะครับพี่น้องนะอยู่มุมนั่นตลอดนะครับมุมสามเหลี่ยมฟังคุณนะครับ
โอ้ยปลาใหญ่ด้วยดินะ
โอ้ป่าใหญ่ครับป่าใหญ่ มาครับพี่น้องนี่นะครับ ผู้นี้บอกครับวัน
แช่เกลือ โมแมนผู้ดีบริวาร
<laughs> บอก
โอ
โอ้้
ปาด
โอ้ตัวงามครับตัวงามครับ
ตัวใหญ่สองตัว
ปาด
โอ้ทำไม
ปาด
ลาบอิ่มเลยครับสองเถ่าอยู่มาเฮงไงเกาหลีเนี่ยตัวเดียวก็อิ่มเนี่ย
มาเป็นคู่ครับแพ็คคู่แพ็คคู่
เออ มาเป็นแพ็ค
เป็นได
ว่า
ห้อยเกียร์มาพร้อม
โอ้ยเสือเขาเลย
ทีมงานหากินมันเนาะ
คักคักดีเด้
บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งเนาะ
เขาบ่ได้สีสงครามบ่ได้ปลาใหญ่เด้
เออแมนแมนแมน
ว้าว
ผู้ได้สีเหลืองผม
ไม่เถียงไม่เถียง
เถียงวะเถียงวะผู้ได้เถียง
เอาแช่เกลืออย่างน้อยเนาะ
ปลาอยู่เจให้นี่เนาะ
อยู่อยู่แกนั่นแหละ
เกลืออย่างน้อยเด้อ
ตรงกลางมันมีอีกคน
เกลืออย่างน้อย
เออ คือพี่น้องคือเกลืออยู่เลยเนาะ
คุณอ่ะโอบเกลืออย่างดีเลยคุณอ่ะ
เกลือพ่อม
เป็นปลาเผาเลย
โอ้ แซ่บ
สุดยอดเลยเลย
นี่ละแซ่บนี่ก็ ปลาเผา
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันได้มาคู่หนึ่ง
โอ้โห เอาไว้ก่อน
โอเคครับ
หากินพวกกระเยิ่มเนาะ
ยังครับยังยังมาท่านได้เห็นป่าในครับพี่น้องป่าในครับ ป่าในมีนะครับเพิ่นว่าอยู่นี่มีนะครับป่าใน สำคัญว่ามันจะถือแหบ่นะครับ โอ้โห โอ้ติดลบนะครับอากาศติดลบนะครับนี่พี่น้อง อากาศติดลบนะครับ
แช่เกลือไปก่อนมั้ง ว่าแช่เกลือไปก่อนมั้ง
เซียนทางขอนแก่นรู้สึกว่า สิบ่ทันได้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนะ เซียนนครพนมพลเอาขึ้นมาเลยนะครับลวกหนาเลยนะครับสองตัวนะครับ เป็นคู่เลยนะครับผลบอย่อมนะครับผลลงไปแล้วพี่น้อง ขอนแก่นบอย่อมครับขอนแก่น ขอนแก่นก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับเนี่ยเซียนแหมันก็ได้นะครับ บอย่อมเพิ่นว่า จังไหนต้องได้ครับตัวใหญ่ที่กันนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงนะครับ สามโมงครึ่งนะครับในเกาหลียังแบบหนาวเลยนะครับพี่น้อง ขนาดแดดๆนะครับ อากาศยังหนาวหนาวเลยนะ ต่อมาครับต่อมานะครับพี่น้อง บาทแรกได้แต้มหนึ่งนะครับบาทสองนี่ มาเบิ้งนะครับ อืมมึงครับพี่น้องรุ่นครับรุ่น รุ่นครับรุ่น รุ่นครับรุ่น น้ำบกวะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ หนาวครับ มือแข็ง ว่าหน่อยดีนะครับปาก
อืม
เสือกของเสือก บดครับพี่น้อง
บ่หน่อยบ่หน่อย
จักโลเท่าไหร่
อู้สาม
สามโล
สามเลย โอ้
ครับครับ
พูดเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ทอดปลาใหญ่อยู่สองตัวนะครับพี่น้องนะแต่ว่าท่านเห็นแต่ปลาในนะ
เบิ่งเอา เออ ดอกปานไหนเดี๋ยว แม่น้ำใหญ่เพิ่นเดียวขึ้นให้เบิ่งดอก
อย่าทำเนี่ย คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านถือใจกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ สำหรับผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างต่างแดนขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ